สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ สิบ มิถุนายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจ ให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลคู่หลักของคืนนี้นะครับ เป็นศึก เด เอฟ เบ โพคาลเยอรมันรอบรองชนะเลิศ คู่ที่สองนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างบาเยิร์นครับ เปิดบ้านพบกับแฟรงก์เฟิร์ตครับ คู่นี้เพิ่งเจอกันมานะครับ เมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนในเกมลีกเนี่ย เป็นบาเยิร์นเอาชนะไป ห้าสอง นะครับ กินแฮนดิแคปพอดีคำนะครับ วันนี้กำแพงเนี่ยเปิดมาที่ราคา สองจุดสองห้า หรือว่า สองจุดสอง อา สองจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ บาเยิร์นในยุคของฮันซี่ฟลิกเนี่ย อย่างที่เราพอจะทราบกันนะครับว่าเป็นทีมที่อัปเกรดผลงานเนี่ยดีขึ้นมาเยอะมากครับเกมรับแข็งแกร่งแนวรุกเนี่ยหลากหลายแล้วก็จบสกอร์คมครับ แล้วก็แดนกลางเนี่ยเรออนโกเลสกาจะคู่กับโยชัวคิมิชเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งลงตัวนะครับ วันนี้สภาพทีมของบาเยิร์นค่อนข้างพร้อมนะครับ แล้วก็ผมมองนะครับว่าแนวรุกอย่างพวกโทมัสมุลเลอร์แซนนาบี้คิงเล่โกมานรวมถึงกองหน้าตัวเป้านะครับอย่างเรวานดอฟสกี้เนี่ยกำลังท็อปฟอร์มยิ่งเฉพาะรายของมุลเลอร์แล้วก็เรวานเนี่ยเกมลีกสุดสัปดาห์ครับจะลงไม่ได้ทำให้เกมนี้ครับต้องใส่กันอย่างเต็มที่ครับวันนี้ครับเจอกับทางแฟรงก์เฟิร์ตครับซึ่งผลงานเนี่ยดูแล้วช่วงหลังเนี่ยขาดความแน่นอนนะครับแล้วก็ปัญหาหลักเนี่ยคือเกมรับที่เปาะเสียประตูง่ายครับที่สำคัญครับเกมรุกเนี่ยตัวรุกของทางแฟรงก์เฟิร์ตครับผมมองว่าไม่มีตัวจริงครับซึ่งตรงนี้ครับแผงหลังของบาเยิร์นเนี่ยดูแล้วรับมือง่ายมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้บาเยิร์นครับเป็นต่อที่ สองจุดสองห้า แล้วก็เริ่มใหม่ต่อเป็น สองจุดห้า แม้อาจจะดูว่าแผงสำหรับฟุตบอลถ้วยนะครับแต่ผมมองครับว่าบาเยิร์นชุดนี้ยังไงก็สวยไม่ลงครับสุดท้ายหากไม่ยิงทิ้งยิงขว้างกันเองเชื่อว่าบาเยิร์นครับชนะขาดถึงสามเม็ดได้เชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ